สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอย วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนะครับ เด่น หนึ่งหก มากับ สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่งมา หนึ่งหก ครับ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด ครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกมา หกสอง ครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะครับ หลักร้อยนะครับ ศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งหกครับ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หกสองครับ ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกเก้า เน้นนะครับ หนึ่งหกครับ หนึ่งสอง หกสอง สามตัวชุดเน้นนะครับ ศูนย์หนึ่งหกครับ ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ ศูนย์หกสอง สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม เออ ห้า สิงหาคมนะครับ ขอให้โชคดีครับ